โพสอยู่เตรียม5 6ไป โอ้โหคนละข้าง กลัวดิกลัวดิ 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 กลัวดิกลัวดิมือขึ้นโดด ไหล่ขวาไหล่ขวาขวา ไหล่ซ้าย ไปข้าง1 2 3เตะกลับกลับเตะ เตะ เวฟ อีกข้างหนึ่ง โอเชียเข้ามา สานพดไปเลย ว่าไม่กล้าเข้าไปจะได้ลุยตอนนี้ตาตา ตาตาเธอในอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน ดอท โอเค มือชูข้างมือชูมือชู ไหล่ขวาไหล่ขวา ซ้าย เดินข้างแล้วเตะสั่นอะไรกันสั่นสู้ เวฟ มั่วมาก จะรับมือไม่ทันไม่คานตึ้งไปเลย ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะได้ลุยตอนนี้ตาตา โดดพร้อมกันโดดเลยโดด เยอะๆเยอะๆเปิดมือขึ้นกอดโพสกลัว กะกะกลัว กะกะกะกลัวที่ไหน เกรงใจกันนะ ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะได้ลุยตอนนี้ตาตา เธอในอย่าถอยถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กันโดด ฮานี่กลัวดิกลัวดิพี่ปิ่นมาคู่แรกพี่ปิ่นโอเชีย น้องต้นเดินมาน้องต้นเดินมาเอ็มมาข้างหน้าเลยทดจบ มั่วดีจริงๆ